รูปภาพที่เอามาแสดงว่าถูก ใบพัดเรือ
อ่าใบพัดเรือ
อ่าอันนั้นก็คือได้เห็นแค่นั้นแหละแต่สุดท้าย
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้ไปอยู่ในสำนวนนะ
อืม
ไม่ได้ไปอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะ
ค่ะ
อืม
สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราอยากเห็นแต่ประเด็นพอกลับมาเรื่องของเรื่องเรื่องนี้เพราะว่าพี่อัดเนี่ยทำเรื่องน้ำเรื่องดินในการที่จะหาว่าสิ่งไหนจุดไหนมันสอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในร่าง
คือผมมาเป็นวิศวกรโยธามาสามสิบปี
เออ ค่ะ
ผม รู้อยู่แล้วว่าการที่จะพิสูจน์ น้ำใน
อืม
น้ำในปอดหรือการจมน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะ มันก็ต้องไปเอาน้ำที่จุดตก
ค่ะ
มาดูว่าเป็นจริงไหมเป็นน้ำชนิดเดียวกันกับในศพน้องแตงโมไหม
ค่ะ
มันพิสูจน์ได้
เออเนี่ยแต่ว่าผลชันสูตรที่ร่างน้องแตงโมเมื่อเกือบสามปีที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องน้ำอยู่หรือเปล่าคะพี่อัด
มันอย่างนี้คือเขามีการไปเก็บดิน
ค่ะ
ผมถามว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าเก็บอะไรคือเก็บเท่ากับ ยาหม่องอะ
อ่า
แต่จริง